สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเนาะ กับช่องบ่าวโลดเนาะงานเบิกป่า งานเบิกป่า เสียดให้นาเนาะเพิ่นเสียดให้นา นี่แหละสภาพป่ากะที่เฮาเลี้ยวเห็นนี่แม่นมันแล้วนี่ เด้ที่เฮาเลี้ยวเห็นนี่แม่น โอ้ เข้าใกล้บ่ได้เลยพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเขานำบ่เห็นเลย ต้นไม้แถวนี้เขาก็แสดงออกหมดเลยนี่พี่น้องนี่ ที่เขาเลี้ยวเห็นนี่ เด้ที่เขาเลี้ยวเห็นนี่ก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ น่าจะได้เบิกออกหมดแล้วตัวนี้ก็ โอ้ ต้องใช้ความพยายามเนาะแกะออกเทื่อละหน่อย เบิกป่านี่ต้องใช้คนที่เก่งเนาะประสบการณ์เนาะจังสิออกจังสิเบิกออกได้เนาะ เออ เออ โอ้เจ็ดผม สายลุยสายลุย ต้องใช้ความชำนาญจึงเฮ็ดได้ ถ้าผู้ใดสนใจ อยากปั๊มไร่ปั๊มนาหรือว่าเบิกป่าไถสวนมันก็ติดต่อมาหาทีมงานของพวกเราได้เนาะ บ่ว่าสิเป็นงานน้อยหรือหลายเฮาก็ ยินดีให้บริการเนาะขอแต่ว่าลูกค้าเอิ้นใช้เอิ้นหา เฮาก็พร้อมที่จะให้บริการเนาะ เรื่องราคมราคาก็ บ่ต้องห่วงพี่น้องล้มกันได้เนาะ ถูกหลายเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ แพงหลาย ก็ บ่ได้เนาะลูกค้าก็บ่จ้าง ถูกหลายเฮาก็ลุบแพงหลายลูกค้าก็บ่จ้างฉะนั้นแล้วเฮาต้องเฮ็ด เฮาต้องเว้าตกลงกันให้อยู่ในระหว่างกลางเนาะให้มันพอดี ผู้จ้างก็จ้างได้ ผู้เจ้าของรถก็เฮ็ดได้เนาะมันก็จังลงโตกันเนาะพี่น้องเนาะทุกอย่างมันก็ต้องมีการไกล่เกลี่ยกัน กกบกนี่น้อยแต่ว่าเหนียวเนาะกกบกนี่เพราะว่ากกบกนี่กับกกไม่วิก กกกระโดนยากสุดกกขาม เพราะว่าเขาเบิกป่าเฮ็ดให้นานี่กกน้อยกกใหญ่เขาต้องได้ออกหมดเนาะ ถ้าใหญ่เหลือบาพาแห้งหลายเขาออกบ่ได้ก็ ก็ก็ยอมแต่ว่าซำนี้น่าจะบ่มีปัญหาหยังคิดว่าได้หมดทุกต้นเนาะ โอ้ บ่ปานหากเลยติบ่าว อ๋อตัว ธรรมดามันต้องปานหากก่อนเด้นี่ดันเลยนี่ฮะ โอ้แสดงว่ารถเจ้าแห้งอีหลีนี่ กกบกเด้นี่ก็กกบกคือกัน แต่ว่าถือตัวเอาง่ายเนาะใหญ่อยู่แต่ว่าง่าย ต้นนี่เนาะ บ่ต้องห่วงพี่น้องรถแห้งเนาะ มื้อนี้ก็คือสิได้เบิกแต่ป่าแหล้วมื้อนี้ก็เพราะว่า ป่ามันก็หก พุ่นน่ะเดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง ป่าก็ได้ ว่าเพื่อสิเบิกแล้วนี่ก็บ่ธรรมดาคอยแกะเทื่อละเล็กละน้อยป่าหกเฮาต้องคอยเฮ็ดด้วยความระมัดระวังเนาะ ฮู้ รถไอ้บ่าวพุ่นนี่ โอ้ ตอนแดดๆเลยตอนนี้ก็ประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งสองโมงนี่แหละพี่น้อง ยากตัวพี่น้องเพื่อจะได้เงินแต่ละ แต่ละพันสองพันเนี่ยบ่ง่าย บ่ง่ายคือคิดเด้ ความยากความลำบากเนาะคอยเฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเก็บห้าเก็บสิบไปเนาะ คนเฮาถ้าดุแล้วเก็บห้าเก็บสิบไปบ่เกินสิบปีก็รวยแล้ว เพราะว่าขี้คร้านแล้วโอ้เศร้าปีก็บ่รวย บ้านเฮาละป่ายังหลาย มีแต่งานเบิกป่าไถสวนมัน ตัวนี้ละเบิกป่าเฮ็ดให้นานี่เนาะ โอ้สายลุยเฮาบ่ต้องห่วง ลุยเป็นลุย เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ เหนียวหลายต้นบกตัวนี้สองกกมันอยู่คู่กันเนาะเงาอาจจะใหญ่ อยู่บ่ออกเนาะเดี๋ยวเราต้องหาวิธีเราต้องไถไถห้างมันก่อนให้ห้างมันขาดแล้วจังค่อยยู่เนาะเพราะว่าไม้สองซองเงามันใหญ่เงาอยู่พื้นดินน่ะใหญ่ทึมโอ้ ยู่ไม่ร้อน ฮ่าฮ่า เออ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามเนาะถ้าผู้ใดมักหรือว่าชื่นชอบในผลงานของพวกเฮาก็ สามารถติดต่อมาได้เนาะที่เบอร์โทร ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม ห้า ห้า แปดเนาะ ยินดีให้บริการบ่ว่าสิเป็นงานน้อยงานใหญ่งานไถสวนบุกเบิกป่าปรับให้นาบ้านพายดุดหนองสะ หรือว่างานอื่นๆก็สามารถติดต่อมาหาทีมงานของพวกเฮาได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะก็ให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทีมงานของพวกเฮาเนาะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบใจพี่น้องเนาะ